สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนิสสันยูคาศรีสะเกษนะครับ รถมือสองคุณภาพ เป็นรถบ้านแท้นะครับ วันนี้เราจะมา นำเสนอ รถเข้าใหม่นะครับ เป็น รถอเนกประสงค์ MU-X นะครับ ปี สองพันสิบห้า เกียร์ธรรมดา เครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับ เป็นรุ่น Sport X นะครับ สภาพสวยงาม นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถครอบครัว คันนี้ไม่ควรพลาดนะครับ นะครับ เพื่อไม่การไม่เสียเวลาเดี๋ยวผมพาไปรับชมครับ อ่า ตอนนี้เราก็มายืนอยู่คู่กับ MU-X นะครับ ปี สองพันสิบห้า นะครับ ตัว Sport X นะครับ เราจะพามาชม รอบๆคัน แล้วก็ภายในจะดูกว้างหรูขนาดไหน ไปเชิญรับชม อ่าครับ อันนี้ก็จะพามารับชม MU-X นะครับ เป็นสติกเกอร์สีแดงนะครับ อันนี้ติดมาจากโรงงานเลยนะครับ เป็นสติกเกอร์สีแดง ป้ายทะเบียนนนทบุรี สามห้าห้าเจ็ด ป้ายทะเบียนสวยครับ เป็นรถครอบครัวนะครับ มีออปชั่นให้ครบนะครับ เป็นกระจกไฟฟ้านะครับ ภายในกว้างขวางนะครับ สวยงาม เรียบหรูดูมีสไตล์นะครับ เกียร์ธรรมดานะครับ หก สปีด เรามาดู ด้านหลัง นะครับด้านหลังก็กว้างนะครับ สีตัดกันกับ ตัวรถนะครับ เป็นเบาะหนังสีครีมนะครับ ตัวรถเป็นสีดำนะครับภายในตกแต่งด้วยลายไม้นะครับ สวยงาม มีจอให้นะครับ มีปุ่ม ควบคุม ที่พวงมาลัยแอร์แบ็กคู่ครับ คันนี้ ตัวนี้นะครับเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ เลื่อนปรับได้นะครับ นี่ครับ เฉพาะด้านคนขับเท่านั้นนะครับ พวงมาลัยนะครับ มีปุ่ม กดเลื่อนลง เป็นพุชสตาร์ทนะครับเดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ดู เหยียบคลัตช์นะครับเหยียบคลัตช์ก่อนสตาร์ท จอทำงานนะครับ อันนี้เป็น Air Auto นะครับปรับได้นะครับ ไมล์เพียง ห้าหมื่นเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า กิโลเท่านั้นนะครับใช้งานน้อยมากครับ สวยนะครับมีจอ ลูกเล่นครบนะครับออปชั่น นะครับนี่ที่วางแก้วน้ำนะครับทั้งสองฝั่งนะครับ มีที่วางแก้วน้ำทั้งสองฝั่ง นะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมด้านหลังครับ อ่าฝนตกลงมาแล้วครับ พามาชมด้านหลังนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเบาะพับได้นะครับอันนี้พับลงมาถ้าเกิดเราจะนี่ครับ ดึงขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เวลาพับเก็บขนของสัมภาระได้เยอะแยะครับมากมายนี่นะครับการพับเก็บนี่ก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็นอีกที่นั่งหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพวกเก็บของสัมภาระในการเดินทางนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นนะครับ โอ้โหยังใหม่ๆเลยครับ บอกได้คำเดียวว่าคุ้มครับใครได้คันนี้ไป มีปุ่มเสียบ ชาร์จแบตให้นะครับ ตัวชาร์จแบต บอกได้เลยครับนี่ครับ เดิมมากเลยครับ สภาพป้ายแดงจริงๆ ขอพารับชมกันนะครับ สวยงามครับคันนี้ ตัวนี้จะมีกล้องมองหลังให้นะครับนี่ครับ กล้องมองหลังจะอยู่ตรงนี้นะครับกล้องมองหลังนะครับ สติ๊กเกอร์ เดิม มีแหลกหลังคาให้เรียบร้อยครับเอาไปพร้อมใช้งานได้เลยครับ ราคาคันนี้อยู่ที่นะครับราคาคันนี้อยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แม็กขอบยี่สิบนะครับ แม็กเดิมโรงงานนะครับ ราคา เจ็ดแสน สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับตัวนี้เราแถมประกันภัยชั้นหนึ่งให้ นะครับ แถมประกันภัยชั้นหนึ่งให้ฟรีค่าใช้จ่าย ผ่อนเพียง ผ่อนเริ่มต้นนะครับ หนึ่งหมื่นสามพัน แปดร้อย นิดๆถือว่าคุ้มนะครับราคาป้ายแดง ตอนนั้นรู้สึกจะอยู่ประมาณ ล้านเอ็ดล้านเอ็ดหรือล้านสองเนี่ยครับคันนี้ บอกได้เลยนะครับรถสวยๆอย่างนี้มีมาไม่บ่อยอ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องเครื่องกันแล้วกันเอาละครับตอนนี้เราพามาชมห้องเครื่องนะครับ นี่นะครับ ภายในสวยงามนะครับ สติ๊กเกอร์ ยังไม่มีการสึกหรอใดๆนะครับ น็อตทุกอย่าง เป็นตามสภาพการใช้งานนะครับ แผ่นเพจนะครับแผ่นเพจเพจเดิมเดิมโรงงานเลยนะครับ สติ๊ก เอ่อพลาสติกยังไม่ยังไม่ได้แกะหลุดไปเลยนะครับ นะครับคานหน้า รถสภาพสวยงามครับ ใครได้ไปนี่สุดคุ้มจริงๆนะครับ เครื่องเงียบ นะครับ ถ้าจะให้สวยกว่านี้ก็คงไปออกป้ายแดงได้แหละครับ สภาพนี้หาไม่ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวมาฟังราคากันอีกที นะครับ ก็มาฟังราคากันอีกชัดๆนะครับ คัน MU-X ที่ผม รีวิวให้ชมเมื่อกี้นะครับ เป็น MU-X ปี สองพันสิบห้า นะครับ เครื่อง สองพันห้า นะครับ เป็นรุ่น Sport X นะครับ สติกเกอร์สีแดง แม็กเดิมโรงงาน แม็กขอบ ยี่สิบ เดิมโรงงานนะครับ ราคา เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคา เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาท แปดสิบสี่ งวดนะครับ แปดสิบสี่ งวดนะครับ ไม่ต้องค้ำครับ ฟรีดาวน์นะครับ ฟรีดาวน์ไม่ต้องค้ำ เอกสารไม่ยุ่งยากนะครับ แถมให้อีกนิดนึง ใคร ที่แชร์คลิปนี้นะครับ ใครที่แชร์คลิปนี้ หรือมีลูกค้าติดต่อ ผ่านทางคลิปที่คุณแชร์ รับค่าแนะนำ ห้าพัน บาทครับ อ่า เราแถมให้นิดนึงคือรับค่าแนะนำ ห้าพัน บาท หรือใครมีลูกค้าพามาจอง ห้าพัน บาทครับ หรือลูกค้าเห็นคลิปนี้นะครับ เห็นคลิปนี้ แล้วสนใจ คุณถือคลิป คุณมาเปิดคลิปนี้ให้ผมดู ผมให้ส่วนลดคุณ หนึ่งหมื่น บาท อ่า เฉพาะ โปรโมชั่นตรงนี้เฉพาะ สิ้นเดือนนี้นะครับ สิ้นเดือนนี้ ฟังดีๆนะครับ สิ้นเดือนนี้นะครับ ก็คือค่าแนะนำ ห้าพัน บาท หรือถ้าเกิดลูกค้ามาออกรถเอง มาเปิดว่า เห็นคลิป เห็นคลิปนี้ เลยมาออกรถนะครับ ก็รับส่วนลด หนึ่งหมื่น บาทครับ พร้อมกับ ตัวนี้เราจะแถมประกันภัยชั้นหนึ่งให้ด้วยนะครับ รับประกันเครื่องเกียร์หนึ่งปีเต็มนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจ ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันไว้เผื่อมีรถดีๆมาแนะนำกันอีกนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ